ใหญ่ลงมาจากตรงเครื่องแป้งเลยอะแล้วก็ยาวมาก แล้วแบบว่า
อืม
หน้าเขาแบบจะขาวซีดมากเลยอะค่ะคือจะเห็นชัดอะแต่คือหน้ามาด้วยปกติแต่ด้วยว่าเขาถอดหัวตั้งไว้อยู่ตรงเครื่องแป้งอะ เราด้วยว่าแบบตอนนั้นเรากลัวมากแบบคือตัวแข็งมากเลยอะ คือแบบคือจะร้องก็ร้องไม่ออกอะค่ะพี่ต๋อง ไม่สามารถจะตะโกนร้องได้เลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคือตัวแข็งมากเลยอะแล้วแบบว่าคือเราอยากจะวิ่งอะแล้วมันก็วิ่งไม่ออกอะค่ะคือนั่งอยู่บนเตียงอะค่ะ แล้วอยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยพูดว่านอนคนเดียวเหงาไหม เขาพูดกับตัวฟ้าครับ ใช่ค่ะเขาพูดด้วยน้ำเสียงแบบเย็นเยือกมากบอกว่านอนคนเดียวเหงาไหมอะไรเงี้ย ตอนนั้นเราทำยังไงฮะ อุ้ยแบบว่าคือแบบเราแบบพนมมือเลยค่ะคือจะสวดมนต์ก็ไม่รู้ว่าจะนึกแบบบทไหนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่า อุ้ยแบบกลัวมากก็คือตอนนั้นคือเราไม่ตอบเขาแต่คือเรากลัวมากเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หัวเราะหัวเราะ
อืม
ไม่ได้กินข้าวมาเหรอพ่อ
แบบ คือเหมือนจะแกล้งเราอะค่ะคือ
ตอนนั้น
กินอยู่
หัวเราะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ฟ้าก็คือแบบว่าคือทนไม่ไหวแล้วคือชะเง้อไปเขาก็ไม่มองนะคะที่เราสวดมนต์ไม่รู้ว่าสวดบทไหนแล้วอะพี่แบบ
ว่าจะกินแหนมเนือง กินรอนะไม่กิน
อุ้ยแล้วตอนนั้นเรากลัวมากๆอะแล้วแบบว่า
ยังหยกเป็นไงเรียนพิเศษวันนี้นะ
คือจะวิ่งอะคือยังไง
ฮะวันนี้
กับพี่ฟ้าน่ะเป็นไง
ก็จะวิ่งผ่านอยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยคือจะวิ่งออกจากห้องไปแล้วแบบเหมือนขามันแข็งอะแขน
เออ เออ
ตั้งใจนะลูกนะ
ลุกขึ้นมายืนข้างเตียงแล้วอะ
เออโดนตีตั้งหลายที
แล้ว
ได้สอบ ตีเลยเพราะว่าตี
ตีจนแดงเลยแดง
ตีหยกบ่
ตีจนเป็นรอยอีกต่างหาก
ตีหยกบ่
อ่า
ทำไมหยก
อืม
ไม่เข้าใจบ่
ใช่
ไม่
ไม่มีสมาธิเหรอ
เขาสอนสิบรอบแล้ว
มันยากมากเลย เอ
ไม่จำ
อ
นั่นจำไง
มันยากเนาะ
มันเหมือนไม่ตั้งใจไงไม่จดจ่อกับการเรียน
โอ้อะไรเนี่ย
สิบรอบจริงๆเพราะสอนตั้งแต่สมัยสอนใหม่ๆเรื่องนี้แล้วก็สอนมาเรื่อยๆด้วย
โอ้
เราต้องตั้งใจนะลูกนะ
โอ้ตั้งใจแล้ว
แต่ก่อนฟังก็ไม่ อ่าหรอกแต่ผ่านมาจะหกเจ็ดเดือนแล้วเนาะ
มันยากมาก โอ้หกเจ็ดเดือน
ต้องเข้าใจลูกไม่เข้าใจให้ถามไม่ไม่ต้อง เฉย
อืม
อธิบายปุ๊บไม่เข้าใจถามเลย
เรื่อง
พาบอกน้องไหมเข้าใจไหมได้ถามไหมล่ะ
ถามจนเข้าใจหนึ่ง
ได้หยกจะเก่งเองถ้าเชื่อฟังพี่นะ
เอ๊ะ เราจริงดิ อ่ะพี่ฟ้ามีพ่อนั่งเป็นเพื่อนแล้ว
แม่พ่อจะลุกแล้วนี่มาเก็บอาหารกัน
อะไรอ่ะพ่อกินแป๊บเดียวไม่ได้นะ
อิ่มแล้วพ่อกินเยอะแล้ว
เมื่อกี้นี้โล่งอยู่เพิ่งเปิดมาให้พ่อกินโดยเฉพาะพ่อต้องกินให้หมดเส
ถ้าลูกสาวไม่กินพ่อก็จะอิ่มนั่นเนี่ย
อ๋องั้นหยกนั่งก็ได้
ไม่นั่งเป็นเพื่อน
สอนสมัคร ดูน้องหยกเลย
โอ้ยอะไร อะไรมันดูอะไร
อืม
ติดตามหยกเดี๋ยวนี้
เข้าครับ
อะไรนี่พี่ฟ้า
นี่อันนี้นี่ของน้องหยกนะ
ไม่ไม่ตั้งเลย
พ่อเคยเห็นนะ
เอาบัญชีพ่อมาติดตามแล้ว แต่พ่อไม่ได้ดูลักเออเออเออ
เคยเห็นนะ
อืม
เอ้ยจะมาฟังอะไรอะไรเก่าแก่ขนาดนี้
มือเสียงแม่เราได้ผมแบบ
แกะกล่องแกะฝามันออกได้แล้วค่ะ
อืม
มีเสียงในคลิปวิดีโอแม่แม่ได้ผม
เอ้ ยหยุดเดี๋ยวนี
น้องหยกอัน้นี้น้องหยก
เดี๋ยวจะไปลบคลิปทิ้งให้หมดเลย เฮ้ยน้อยนี่
นี่
สอนพ่อหน่อยสิแล้วลงแบบใน YouTube นะ
ไม่บ้าไปมีความรัก
จ้า
สกา
ก็ไม่ค่อยมีเสียงขึ้นเท่าสุดเสียงนะคะ แต่จะ
โอเคอ้าวน้ำอะไรหกอ่ะพี่ฟ้า
ลำโพงนี่ลำโพงพ่อเหรอ
โอเค
อืม
แต่แน่นมากเลยนะคะ
ของหยก
เหรอ
อ่า
ด้วยไหมทนกับก็สุด
จุด
นี่ค่ะ
ขายไม่ได้ก็ซื้อมา
แน่น
โอ้ย
นี่เราจะแผ่ให้ดู
อันนี้นี่ หนักกว่าเดิมเพราะว่า
อะไร
ต้องมาเห็นนะ
ไม่ต้องพูดเลย
โอ้เป็นไปขนาดนั้นเลยเหรอ
หยุดหยุดหยุด
YouTube เหรอ
อืมเป็นไปขนาดนั้นเลยน้องหยกอ่ะเดี๋ยวให้ดู
เป็นไปอะไร
เข้าขั้นมาคุยกับตัวเองอ่ะคุยคนเดียวนะ
โอ้ยปกติยังก็คุยคนเดียวอยู่แล้วไม่ต้องเลย
โอ้เกินไปแล้ว
ไม่ต้อง
แม่เกินไปหรือเปล่าไม่ได้เล่นการ์ดแสนนานไม่ได้เรียน
ติดเกม
โอ้ยพี่ว่าหยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวก็สร้างเถอะ
คนละวัยลูก
เอ้ยช้า
พี่ เอ้ยพี่ว่าหยุดเดี๋ยวนี้ยกอาทิตย์อยู่
เหลือน้อยเลยฮะ
เพราะดีนะ
น่าจะถึงฟันถึงซอมบี้นะติดเกมเท่าไหร่
โอ้ยอันนี้มันเซฟหยกนี่นะ นี่หยกก็กำลังอัดอยู่นะเนี่ย
ปีเกินไปปะเนี่ย
หยุดเดี๋ยวนี้มันเสียงรบกวน หยุดเดี๋ยวนี้ไปฟัง The shock อะไรของพี่ฟ้าเลย อืม
เกม
หยุดเดี๋ยวนี้พี่ฟ้า
กล่องมันไม่ได้เน็ตช้าเหรอ
นี่คุยกับใคร
หยุด
อืม
เกมหมด
สงสัยไหม นั่งคุยกับใครอะคุยกับพ่อหรือเปล่าตอนนั้น
เดี๋ยวนี้เกมไม่ได้ เกม
โอ้ยเกมแหลก ออกแป๊บ
ไม่ได้เขียนผิดเลย แอด
โอ้ยพี่ฟ้าหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเรามาติดตามยก
ยกเออจะบัดดีไอ้น้อง ยกใครใครเขียนยก นะใครเขียนยกบอกมาไอ้หนู หนู
อ้ายผิดได้แล้ว
บอกข้าด้วย
คุยคนเดียว
อืม
เอ้
จะบอกว่าเจ้า
ยคุยอะไรหยกสดอยู่แล้วเขาก็มาพิมพ์ชื่อหยกอ่ะหยก
ไอ้หนูนะไอ้หนู
ยกคุยกับใคร
ก็อยากรู้ว่าใคร
ตอบมาเจ้าเป็นใคร
ก็คุยกับคนที่มาเม้มนั่นแหละ
รู้ชื่อข้าได้ยังไง ใครชื่อยกเขาเองใครวะฟ้าโปรโมตตื่นจุไง ดูละแอบโปรโมทมาเล่นดิมาเล่นดิโปรโมท
โอ้ยพี่บ้าปิดเดี๋ยวนี้มาฟัง The Shock ไม่ใช่เหรอ
ก็ฟังอยู่ไม่เป็นไรครับ
เอ้ยหยกจะฟัง The Shock
ไม่มีใครมาเล่น
หยกไม่ฟังคลิปหยกวิน
อ่ะมีละนี่สตีฟ
ก็จะฟังเนาะ
โปรโมท
อืม
ก็หยกไม่ฟังอ่ะไม่พ่ออ่ะโอ้ย
เพราะดี
ไอ้
พ่อไม่ต้องไปชัด
สวัสดี
พูดเกินจริง
เลย
สกินนายน่าเกลียด
เหรอพ่อ
นี่น้อยนะ
มากสวัสดีไอชื่อเล
ทำไม
สวัสดีไอ้บ้า ดีครับเออ
พักไปในหมด
หยุดเดี๋ยว
คุยกับใคร
ปิดเดี๋ยวนี้
พี่เรามาพี่กันเถอะ
โอ้ยคนเล็ก
เข้าขั้นจริง
ดีคนเดียวเหอะ
ไม่ต้องเลยพี่ฟ้านะโอ้ย
เราไม่ดีกัน เดี๋ยวเดี๋ยวชวนเพื่อนด้วย ชวนชวนชวนให้หมดเลย
หยุดเดี๋ยวนี้พี่ฟ้า
ตีตีตืบ
ถึงว่าแล้วพ่อ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่าใครโอ้อย่าเลย
ห้าทุ่มหกทุ่มเห็นแม่ไปตีน้องหยกนะ
ตีเรื่องอะไร
ว่าไปแล้วยัง
ไม่อาบน้ำอ่ะ
ยังไม่ได้
เหรอน่าคือเหรอ
สนุก
โอ้ย
เคย
มันเล่นตอนไหน
อ้วน
ห้า
อ่ะ
อดีต
ทุ่มไม่อาบน้ำนะแม่เดินออกมาหลับดูหนังตื่น
นายเล่นตอนไหน
ตื่นขึ้นมาก็มาเช็ค
ป้องกันการระเบิดทางการต่อสู้ต่อสู้กันได้
อ้าวหยกไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ถามแม่ดิแม่ยังจำได้
ตอนไหนอันนั้นมันตอนเด็กๆ
ตีปั้ว
นี่นาย
ดัง
แล้ว
จริงนะเราจะกระโดดลงไปเล่นให้ดู
ถ้าอยู่ห้องฟ้าก็ยังได้ยิน
อืม
เอ
ลองนายระวังตาย้
ยตอนไหนไม่ต้องเลยไม่ต้องมาพูดถึงความเก่าเลย
เออเราจะขึ้นไป เราจะขึ้นไป
มันไม่มีเกิดเรื่องนั้นจริงสักหน่อย
ไม่ คุณรู้ไหมสตีฟมันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวมาก
โอ้สตีฟ
นะ
เมื่อมันเจอแม่ของมัน
สตีฟไปไปไกลๆ
เวอร์ชันอะไร เวอร์ชันอะไรเวอร์
เอ้ยพี่ฟ้าเราเสียงแนวนี้หยกอัดคลิปอยู่
ฮะบอกมาเลย
นะแม่ พอได้แล้วอ้าวตกเห็นไหมตายเลยพี่ฟ้าน่ะโอ้ นิสัยไม่ดี อืมกว่าจะล็อบบี้ได้แทบตายเอ้ย เสียเวลากับพี่บนโต๊ะไปแปดนาทีตายแล้ว โอ้สกายวอล เข้าขั้นอะไรไม่ต้องมาพูดดังเลย เดี๋ยวไม่ผิด โอ้ยวางแผนฆ่าคนไม่ต้องเลยชั่วจังโอ้ฆ่าคนอะพี่ฟ้าโอ้เกิดไว้ไม่เคยใครแบบขนาดนี้เลย ขนาดไหนอะ ต้องรีบไปกลางเลย เฮ้ยพี่ฟ้าเปิดดังถึงข้างในบ้างหนวกหู ปิดเลยไม่มีใครดูหรอก เช งอนแล้ว มีการงอนด้วยเออดีละเปิดไปนานๆนะจะได้ไม่ต้องเล่นเกม ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ต้องเล่นไม่ได้เล่น ช่างเหอะเอาบอกแค่นี้ก็พอ ก็คนมันเก่งไง จะทำไม น้อยแน่พี่ฟ้าเปิดดังเกินไปแล้วล่ะ เอ้ยอย่าเปิดเสียงดังได้ไหมมันหนวกหู ใครก็มาโลกพูด เอาฆ่ากันไวจัง โอ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาพูดเลย ได้ยินนะนินทาคนอื่นอ่ะ เชื่อดิตัวเองละติดเกมตอนมหนึ่งอ่ะ หยุดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาพูด หยุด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  หยุดพูดเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่เล่นตอนนี้จะไปเล่นตอนไหนโอ้ยอยากได้ดาบเพชรเลย เอ้ยมีคนอยู่ด้านบนนี่วะ กดชิปแล้วลอยค่าเลยได้ไหม ถามว่าใจมาไหม ตืดตืดตืด ตีไปตีไปตีไป
ดูแต่ก่อนพ่อยังถือไม้ขันห้าปีอยู่ ตีฟ้าเนี่ย ตั้งแต่เกิด ใช่เหรอ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย กดจากกาก อะไรนายอะไรอะไรมาต่อสู้อะไรกับเรา ตีเราก็ไม่โดนตีเราก็ไม่โดนจัดไป
ยังไม่แต่มากนะ
กากมากนายเราตีไม่โดนสักที
ขายข้าวปีว่าจะก็ ห้าเดือน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนาย
ปีแล้ว ไหมใส่ข้าว พอดีมาทำความสะอาด
โอ้ยเจ็บเว้ย
ก็เลยไม่แต่ห้าปีแล้วพ่อก็ตีลูกก็เสียใจนะ มาข้าวยัง ยัง หรือไม่เอาเสร็จแล้ว
เอออุตส่าห์ฆ่าได้หนึ่งคนนะ
ใช่เหรอแม่ไม่เคยเล่าให้ฟัง
ชี้
วันนั้นพ่อกินเหล้าเยอะเลยติดเหล้า
หยุดเถิดเดี๋ยวมันเข้าคลิปโย เห็นไหมไม่มีใครกล้ามาดูคลิปเลย
พ่อตีลูกลูกเจ็บลูกร้องไห้พ่อเจ็บมากไหม
โอ้
แกตัวเองไง
เจ็บจนจงรู้อยู่ เฮ้ยเบสวอลว่างยังไงอยากเล่นแล้วอ่ะอยากเล่นอ่ะ เออเล่นในคอมดีไหมเออเล่นในคอมนานไป นานไป วางส่งเสริมไม่ได้อู้ว่างว่างว่าง ว่างว่างว่างเอาโอ้ยทันทันโอ้ยดีใจเว้ยดีใจว่ายเบสบอลเบสบอลเฮ้ยใจเย็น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 ตั้งสติ เจ็บแล้วนำแล้วจำไปใช้โอ้ยเจ็บแล้วจำโอ้ยทุย โอ้ยอย่าเปิดเสียงดัง
พ่อเล่ากันตัว
สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกลาก่อยเอาไปไม่ได้ให้ไม่เหม็นเบสว่ะ ของคอมเลย
เราก็ไม่มีความสุขด้วย
เงียบเว้ยเงียบเงียบเงียบโพดเจ็ดหก เราอยู่ทีมอะไรแล้วยังไม่อยู่หูจ้าจังเลย อืมเซิร์ฟนี้ไม่ชอบเลย
เราคุยกัน
มีอยู่สองคนเหรอนาย
ใช้พลังไม่ไม่ใช่สิ่งที่ดี แต่การพูดคุยกันสิ่งที่ดีไง
โอ้โหสุดยอดปรบมือ
พูดดีหมดไม่ไม่ฟังเขาก็ไม่คุยด้วย
ใบเหี่ยวเปล่าอ่านผิดเออใช่ อ่านผิดผิดไหม เพเซ่ บล็อกคบล็อก บล็อกบอง
แม่ไม่เคยเล่าให้ฟังเลย ว่าเขาทำไมสิ่งที่ดีแล้ว
ตื้อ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  หยุดเดี๋ยวนี้พี่ฟ้าหยุดพูดทำร้ายจิตใจคนอยากคนสวย ใช่ อยากเป็นคนสวยใจเย็นเด็กใจเย็นใจเย็นโอ้ใช่ใจเย็นหน่อยสิยก ยกหนึ่งก็ได้ไหมใช่ใช่ใช่ยกสองทุยยังมีน้ำมาเล่นอีก บอกหยุดไม่หยุดโอ้ โอ้ยพี่ฟ้าหยุด บอกให้หยุดไง อู้ทอง เข้าใจไหมทอง โอ้จากไม่ได้เล่นโทรศัพท์นานแกเป็นติดไหมครับโทรศัพท์แล้วแต่ว่าในคอมก็ดี หนึ่ง โอ้โหโอ้โหนายมันต่อบล็อกต่อนะโอ้ตายแล้วตู บอกแล้วโซนนี้อย่าวิ่งเคยไหม เคยเคสอยู่นะตาหนึ่ง โอ้ได้แค่อันเดียวขอบคุณ สองอันเออยังดีกว่าโอ้ขอสามอันนะ อยากได้ดาบเพชรอะ ไปนู่นไปเอาดาบเพชรเลย ขอที่ขุดซักอัน อืมชุดเกราะไม่เอาหรอกจะเอาดาบ เอาดาบเลเวลเจ็ดเลยดีกว่า เดี๋ยวดูฟังได้เท่าไหร่ โอ้สี่อันช่างเถอะ ทำเกราะหนึ่งอันแล้วกัน เกราะหนึ่งอันดูสิ ตืดตืดตืด เสื้อกางเกง ดาบ ดาบเลเวลเท่านี้เอาไปให้เพื่อนสักอัน ไม่สติ๊กอีกสักอัน อ้าวหมดเลยนี่หว่า โอ้ยกำ เราเป็นสกินที่หน้าแบบว่าโอ้โหโคตรพิเรน
แม่ก็เลยเห็นไหมว่า พ่อแม่สอนลูกไม่ได้หรอก ลูกคุยกับลูกไม่ได้สั่งไม่ได้ แต่น้อยใจ
หมวกนี้จะให้เราทำแบบนี้ใช่ไหม โอ้ยนายนี่
แต่พูดไม่เชื่อฟัง
แย่มากเลย ที่ขุดเลเวลหนึ่งเอาอันนี้ดาบเออ นาย นายขุดได้ยัง นายขุดถึงไหม โอ้ยนาย นาย นายนี่โง่มากเลยรู้ไหม เราบอกให้นายขุด นายทำไมไม่ขุด ฮะเราถามนายหน่อย โอ้ย ที่ขุดแหลก เอ้ย เอาอะไรดี เออเอานี้ละกัน เราไม่ทราบว่านะ
เออไม่มี
อืม
ดีร้องไห้บอกให้หยุด ถ้าหยุด
โอ้โหเอาอันนี้ละ เร็วดีเร็วดีกดเลยกดเลยกดรัวๆเออหกสิบบล็อก โอเค จัดว่าเด็ด
ดูยากดูเนาะ เราพูดไม่ดี
เออพูดเลยแก
ในสอน
เอิ่มด้านบนนี้คืออะไร ฮะนาย นายจะเล่นแบบในคอมก็ซาเด็ดไปนะนาย นายรู้ป่ะ
ร้องไห้หรือเปล่าเราจำได้อยู่ เราจำความได้อยู่ นี่ช่วงนั้นพ่อก็กินเหล้าไง ร้องไห้แบบเราไม่หยุดนะ พ่อเลยวิ่งลงหลังขยะวิ่งร้องขึ้นมา
โอ้ย ไปรอ ไปพูดให้เยอะขนาดนั้นใครจะไปลองแล้วบวกไปทิ้งใส่ถังขยะ
ใส่ชุดเท่ก็เขาถามกัน ตอนนั้นพ่อกินเหล้าไงกินเหล้าเยอะก็เครียด
โอ้ย โทษให้เราอีกแล้ว โทษตัวเองก็ได้กินทำไม
แม่แม่เลยร้องไห้ แล้วพ่อก็บอกว่า
นี่นาย เอือ เอือ สีส้มมาเว้ย
ตัวไป
โดนพวกเขียนเตียงแล้ว
มีอะไรก็
เราขอละนาย เราขอไปก่อนนะนาย
มา
เฮ้ย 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 สีเขียวนาย นาย หวัดดี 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 มือเปล่าจะได้เหรอ จะได้เหรอนาย ปะ อ้าวนาย เอาอุตส่าห์เออ โอ้ยกูเขียนไม่บอก ไอ้เหี้ย เนี่ย อืม ทำไมนายช่วยแบบนี้ ฮะนายนายนายเล่นแบบนี้นายคิดว่านายเก่งเหรอ ที่จริงนายก็เก่งจริงๆนะ ใหม่พอดีโอ้ยจะเข้าอ่ะเข้าใจไหม หรือว่าเล่นคอมดีคอมก็ยังไม่ได้ปิด ไปเล่นในคอมแล้วกัน อืมจบเพียงเท่านี้ดีไหม เออเอาแค่นี้แล้วกันบ๊ายบายลาก่อย